ยามชัง พี่ยิ่งช้ำทุกยามเช้า ไม่เห็นเจ้า เหงา จิต คิดจนเกือบสาย หวานอย่าชัง ให้พี่ช้ำถึงยามบ่าย อย่าให้ชายไม้คอยจนคล้อยเย็น ค่ำแล้วแสงเดือนงาม อารามสวง ดาวลอยดวงดูกลับสามเมื่อยามเห็น ฟังเพลงรักเหมือนเพลงลา น้ำตากระเซ็น ไม่วายเว้นสวาดวามยามน้องชัง ค่ำแล้วแสงเดือนงามอารามสวง ดาวลอยดวงดูกลับสามเมื่อยามเห็น ฟังเพลงรักเหมือนเพลงลาน้ำตากระเซ็น ไม่วายเว้นสวาดวาม ยามน้องชัง
หนึ่งเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งงานจากการขับร้องของคุณธนงศักดิ์ภักดีเทวานะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่ายามชังนั่นเองนะครับก็ฟังต่อเนื่องกันไป 2 บทเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เพราะๆทั้งนั้นเลยนะครับเอาล่ะในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับแน่นอนในช่วงนี้นะฮะกับเรื่องราวของกิจกรรมดีๆที่ไหนมีอะไรดีๆก็อยากจะนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับมาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกครับสำหรับการเชิญชวนนะฮะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาทำการกุศลกันสักนิดหนึ่งนะฮะมาร่วมบริจาคเงินเข้าร่วมโครงการไม้เท้าพาร์กินสันพระราชทานนะครับงานนี้นะฮะโดยศูนย์รักษาโรคพาร์กินสันครับและก็กลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกตินะฮะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับขอเชิญชวนบริจาคเงินเข้าร่วมโครงการนะครับไม้เท้าพาร์กินสันพระราชทานนะฮะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับก็คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถร่วมบริจาคเงินกันได้นะครับที่บัญชีนะฮะชื่อบัญชีกองทุนพาร์กินสันนะครับและกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกตินะครับเลขที่บัญชี 103-1-33090-9 นะครับธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทออมทรัพย์นะครับสาขาศาลาแดงนะฮะสอบถามเพิ่มเติมกันได้ครับที่สายด่วนสภากาชาดไทย 1664 นะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันตอนนี้และอยากได้รับความช่วยเหลือก็แจ้งความจำนงไปได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์เดียวกันนี้นะฮะ1664 นะครับนะฮะหรือว่าติดต่อกันได้นะครับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปร่วมทำบุญครับนะฮะให้โอกาสกับใครอีกหลายๆคนที่ต้องบอกว่ามีความด้อยโอกาสและก็ช่วยเหลือในเรื่องของสุขภาพการเดินการเหินนะครับที่จะต้องบอกว่าอาจจะเป็นอันตรายนะครับในเรื่องของการเดินติดขัดในเรื่องของการเดินอันตรายจากการหกล้มเนี่ยนะฮะก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะฮะเป็นเพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมมนุษย์นะฮะก็มีกำลังมากก็ช่วยเหลือกันมากหน่อยมีกำลังน้อยก็ช่วยเหลือกันตามแรงศรัทธาแล้วกันนะครับถัดมาอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆครับงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าคึกคักคึกคืนกันมานานแล้วนะครับผ่านกันไปหลายวันเลยทีเดียวครับกับละครเพลงกว่าจะรักกันได้สุนทราภรณ์ The Musical นะครับเพิ่มรอบแล้วนะฮะวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับเวลา 19:30 น.โดยมูลนิธิสุนทราภรณ์นะฮะและก็บริษัท JSL Global Media จำกัดครับนะฮะได้นำการกลับมาตรงนี้นี่นะฮะของบทเพลงเพราะๆนะครับแล้วก็วรรณกรรมยอดนิยมครับสำหรับเรื่องจุฬาตรีคูณนะครับมาเข้ากับบทละครที่ ประพันธ์ขึ้นใหม่ครับครั้งนี้เนี่ยมีการเกิดขึ้นเพราะว่าเนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีชาตกาลนะครับของครูเอื้อสุนทรสนานบรมครูแห่งวงสุนทราภรณ์นั่นเองนะครับใครที่สนใจ นะฮะก็ไปจับจองหาซื้อบัตรกันได้นะครับเพราะว่าจะมีไปจนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับจัดแสดงที่ M Theater ครับโรงละครกรุงเทพเก่านะครับที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่กรุงเทพบัตรราคา 2,000 บาท 1,500 บาท 1,000 บาท แล้วก็ 800 บาทนะครับยังไงอย่าลืมแล้วกันนะฮะงานนี้เนี่ยนำแสดงโดยคุณบอยพิษณุนิ่มสกุลนะฮะหรือว่าบอย AF จ๊ะจ๋านะฮะคุณจ๊ะจ๋าพริมรตานะฮะมิวสิก AF4 ครับคุณรัชพลแย้มแสงนะฮะมีคุณอีฟนะฮะพุทธิดาศิริยฉายานะฮะสุเมธองอาจครูอ้วนมณีนุชนะครับแล้วก็คุณสุประวัติปัทมสูตรนะฮะรวมถึงนักแสดงร่วมอีกคับคั่งมากมายเลยทีเดียวนะฮะต้องบอกว่าไปย้อนความลำลึกถึงเพลงเพราะๆนะฮะกับผลงานดีๆของครูเอื้อสุนทรสนาน 100 ปีแล้วนะครับที่ท่านจากพวกเราไปแต่ว่าได้ฝากฝังผลงานเพลงดีๆนะฮะแล้วก็เป็นวรรณกรรมดีๆอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะฮะสำหรับจุฬาตีคูณนะครับก็ไปย้อนวันวานหาความทรงจำดีๆกันได้กับการแสดงละครเพลงครั้งนี้กว่าจะรักกันได้สุนทราภรณ์ The Musical วันสุดท้ายในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ รอบสุดท้ายแล้วเวลา 19:30 น.นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆกิจกรรมดีๆที่นำมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณสำหรับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะฮะไทยเหลืองๆแบบนี้นะครับขอบคุณ SNA Club ครับนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของเรานะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการวันวานผ่านเพลงย้อนหลังได้คลิกเข้าไปที่เว็บ YouTube นะฮะแล้วก็ search หาคำว่าวันวานผ่านเพลงนะฮะพิมพ์เข้าไปเลยได้เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับก็จะมีขึ้นมาเลือกกันได้เลยเพลงเพราะๆมีหลากหลายให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมอย่างแน่นอนวันพรุ่งนี้ 9 โมงเช้ากลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องราวสุขภาพดีๆและเพลงเพราะๆแบบนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้ววันนี้เอกต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าโล